สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Today ทันโลกการเงินค่ะ ทักทายทุกท่านนะคะ สี่ทุ่มคืนวันพุธ วันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับเราสองคนค่ะ คุณแพรณทิประดา ดิฉัน แนส ทิคัมพรค่ะ
ค่ะสำหรับบรรยากาศการลงทุนวันนี้นะคะมีหลากหลายประเด็นที่น่าสนใจนำมาฝากกันนะคะ
ค่ะ
มาเริ่มต้นกันที่เรื่องแรกกันก่อนเลยแล้วกันนะคะในช่วงวันหยุดวันคร่อมสัปดาห์ของวันนี้ของสัปดาห์นี้เนี่ยนะคะมีประเด็นหนึ่งที่อาจจะทำให้นักลงทุนนั้นขาดความเชื่อมั่นในเศรษฐกิจจีนค่ะหลังจากที่ Moody's นั้นได้มีการปรับลดแนวโน้มอันดับเครดิตของจีนจากมีเสถียรภาพลงสู่เชิงลบนะคะซึ่งประเด็นดังกล่าวก็ส่งผลทำให้ค่าเงินหยวนนั้นอ่อนค่าทางการจีนนะคะหรือว่าธนาคารกลางของจีนนั้นก็มีการดำเนินการในการเข้าแทรกแซงเงินหยวนโดยทันทีค่ะจะเห็นได้ว่าในช่วงสองวันที่ผ่านมาเงินหยวนนั้นขยับแข็งค่านะคะโดยมีการดำเนินการสนับสนุนค่าเงินหยวนผ่านการกำหนดอัตราอ้างอิงรายวันหลังจากที่เงินหยวนนั้นได้รับผลกระทบจากการปรับลดแนวโน้มอันดับความน่าเชื่อถือดังกล่าวนะคะโดยเป็นการทำให้แข็งค่าในวันนี้ที่ระดับ เจ็ดจุดหนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์ หยวนต่อดอลลาร์สหรัฐซึ่งถือว่ามีความกว้างมากที่สุดในรอบสองสัปดาห์ก็คือแข็งค่ามากที่สุดในรอบสองสัปดาห์ที่ผ่านมาสะท้อนให้เห็นว่าจีนกำลังพยายามป้องกันไม่ให้ค่าเงินหยวนอ่อนค่าค่ะซึ่งทางด้านของบริษัท Overseas Shining Banking Corp คุณคริสโตเฟอร์ หว่องนักกลยุทธ์นะคะระบุบอกว่าตอนนี้เป็นการส่งสัญญาณในการรักษาเสถียรภาพค่าเงินหยวนทำให้นักลงทุนคาดว่า พี บี โอ ซี หรือว่าธนาคารกลางของจีนนั้นน่าจะมีโอกาสเข้ามาแทรกแซงตลาดไม่ให้เงินหยวนนั้นผันผวนจนเกินไปในขณะเดียวกันก็มีรายงานจากแหล่งข่าวด้วยว่ากลุ่มธนาคารพาณิชย์รายใหญ่ของจีนก็มีการเข้าซื้อเงินหยวนในตลาดต่างๆกระหน่ำขายเงินดอลลาร์สหรัฐหลังจากที่เกิดการประกาศของ Moody's เช่นเดียวกันค่ะท่ามกลางนะคะปัจจัยฤดูกาลจากกรณีที่กลุ่มผู้ส่งออกจีนจะมีการแปลงรายได้สกุลเงินต่างชาติกลับเป็นเงินหยวนก่อนสิ้นปีอยู่แล้วเพื่อใช้จ่ายในโอกาสต่างๆไม่ว่าจะเป็นการจ่ายโบนัสสิ้นปีหรือว่าเป็นการใช้จ่ายนะคะนำเอากำไรกลับเข้าประเทศซึ่งการกระทำในลักษณะดังกล่าวก็เลยกลายเป็นการสนับสนุนค่าเงินหยวนตามฤดูกาลค่ะ
เป็นความท้าทายนะคะที่จีนนั้นยังคงต้องเผชิญอยู่นะคะกับการที่จะพลิกฟื้นขึ้นมาให้กลับมาโตได้อย่างสดใสอีกครั้งหนึ่งค่ะ จากจีนขยับมาดูที่เกาหลีใต้กันบ้าง เป็นประเทศที่น่าสนใจค่อนข้างจะมากเลยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าล่าสุดนะคะ จี ดี พี ของเกาหลีใต้ไตรมาสล่าสุดนั้น ปรากฏว่าโตขึ้นมาตามที่มีการคาดการณ์ค่ะ แรงบวกมาจากเรื่องของการส่งออก และอุปสงค์ในประเทศที่ฟื้นตัวขึ้นมาได้ค่ะสำนักข่าวยอนฮับรายงานเรื่องนี้นะคะบอกว่าธนาคารกลางเกาหลีใต้หรือว่า บี โอ เค เปิดเผยข้อมูลบ่งชี้ว่าเศรษฐกิจเกาหลีใต้นั้นขยายตัวที่ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสที่ สาม ของปีนี้ค่ะ เป็นตัวเลขที่เป็นไปตามที่มีการคาดการณ์เอาไว้ก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็เท่ากับไตรมาสที่ สอง ของปีที่ผ่านมาที่ขยายตัว ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่ว่าก็สูงกว่าไตรมาสที่ หนึ่ง ที่ผ่านมานะคะที่บวกไปที่ ศูนย์จุดสามามเปอร์เซ็นต์ แรงผลักดันมาจากการฟื้นตัวของภาคการส่งออกและอุปสงค์ภายในประเทศค่ะ ทั้งนี้เมื่อเราเทียบเป็นรายปีนะคะ เศรษฐกิจของเกาหลีใต้นั้นขยายตัวที่ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสที่ สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยสิบหก ค่ะ หลังจากที่ขยายตัวไป ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งไตรมาสที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ไตรมาสที่สอง โดยทางธนาคารกลางเกาหลีใต้นั้นก็คาดการณ์นะคะว่าเศรษฐกิจเกาหลีใต้อาจจะขยายตัว หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ สำหรับทั้งปีนี้ค่ะ ลดลงมาจากปีที่แล้วนะคะ ที่ทำได้ขยายตัว สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จากปี หกสี่ ค่ะ ที่ขยายตัว สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากประเทศเศรษฐกิจหลักต่างๆ ดำเนินนโยบายการเงินที่เข้มงวด ขณะที่การใช้จ่ายของภาคเอกชน ก็มีสัญญาณฟื้นตัวขึ้นมาเล็กน้อย และการส่งออกก็ฟื้นตัวเช่นกันค่ะ ทางด้านของสำนักงานสถิติแห่งชาติเกาหลีใต้เปิดเผยด้วยนะคะ บอกว่าดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า ซี พี ไอ ปรับตัวขึ้นมา สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นการเร่งตัวเหนือระดับ สามเปอร์เซ็นต์ ติดต่อกันเป็นเดือนที่สี่แล้วค่ะ เนื่องจากราคาสินค้าเกษตรที่พุ่งสูงขึ้นนะคะ
จากเศรษฐกิจของเกาหลีใต้นะคะ ไปต่อกันที่เวียดนามกันบ้างค่ะ ซึ่งณปัจจุบันนะคะ
ค่ะ
เวียดนามก็ถือว่าเป็นประเทศที่น่าจับตานะคะ แล้วก็มีความพยายามในการที่จะเข้าถึงแหล่งเงินทุนด้วย ล่าสุดมีรายงานจากสำนักข่าว ซี เอ็น บี ซี ระบุว่าบริษัทเวียดนามนั้นสนใจที่จะเข้าระดมทุนในตลาดหุ้นสหรัฐมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งณปัจจุบันนี้ถือว่ากำลังจะแซงหน้าบริษัทจีนที่ก่อนหน้านี้เข้าไปเปิดการซื้อขายหรือว่าทำ ไอ พี โอ ในตลาดหุ้นสหรัฐนั่นเองค่ะ ข่าวดังกล่าวนี้นะคะมีการรายงานออกมาหลังจากที่บริษัทหลายแห่งกำลังพิจารณาที่จะยื่นเรื่องต่อกลตสหรัฐเพื่อเสนอขายหุ้นต่อสาธารณชนเป็นครั้งแรก หรือว่า ไอ พี โอ ในตลาดหุ้นนิวยอร์กนั่นเองค่ะ โดยทางด้านของบริษัทวินฟาสซึ่งเป็นผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าของเวียดนามมีการประเดิมการ ไอ พี โอ ในตลาดหุ้นสหรัฐไปเมื่อเดือนสิงหาคมของปีนี้นะคะ ผ่านการร่วมทุนกับบริษัท Black Space Acquisition ซึ่งเป็นบริษัทที่ตั้งขึ้นด้วยวัตถุประสงค์การควบรวมกิจการโดยเฉพาะอย่างยิ่ง สแปค จากนั้นไม่นานค่ะ ก็มีบริษัท วี เอ็น จี นะคะที่เป็นยูนิคอร์นด้านเทคโนโลยีของเวียดนาม เข้าจดทะเบียนในตลาด NASDAQ โดยผลิตภัณฑ์ของ วี เอ็น จี ครอบคลุมในเรื่องของเกม เทคโนโลยีการเงิน หรือว่า FinTech และก็บริการสตรีมมิ่งดนตรีค่ะ ข้อมูลจาก Renaissance Capital ระบุบอกว่า ตี ตี Global ซึ่งเป็นบริษัทจีนที่ให้บริการแอปพลิเคชันเรียกรถโดยสาร ตี ตี ชูซิง ประสบความล้มเหลวจากการ ไอ พี โอ ในตลาดหุ้นสหรัฐไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ โดยกลตสหรัฐได้ระงับการทำ ไอ พี โอ ของบริษัทจีนเกือบทั้งหมด พร้อมระบุว่าตอนนี้เนี่ยมีบริษัทจีนเพียงแค่หนึ่งแห่งจากทั้งหมด ยี่สิบ แห่ง ที่จดทะเบียนในตลาดหุ้นสหรัฐในปีนี้ ที่สามารถระดมทุนได้มากกว่า ห้าสิบ ล้านดอลลาร์ ในขณะที่ก่อนหน้านี้เรานำเสนอข่าวนะคะว่า ชีอิน ซึ่งเป็นแบรนด์สินค้าแฟชั่นออนไลน์รายใหญ่ของจีน สนใจอยากจะเข้า ไอ พี โอ ในตลาดสหรัฐเช่นเดียวกัน แต่กลต.และก็สภาคองเกรสนั้นนะคะ ได้มีการห้ามเอาไว้เพื่อที่จะตรวจสอบเรื่องของการบังคับใช้แรงงานด้วยค่ะ
เวียดนามถือเป็นเพื่อนบ้านอาเซียนของเราที่ค่อนข้างจะสดใสในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะต้องยอมรับจริงๆ เพราะว่าอย่างล่าสุดการท่องเที่ยวปรากฏว่านักท่องเที่ยวของเขาเนี่ยทะลุเป้าหมายไปแล้วต้องมีการขยับขึ้นมาใหม่แล้วนะ
ค่ะ
ในขณะที่บ้านเราเองคนจีนที่ตั้งเป้าไว้อาจจะยังมาไม่ถึงฝัน ดังนั้นค่ะโครงการต่างๆที่จะกระตุ้นในประเทศจึงต้องพยายามผลักดันออกมาโดยเฉพาะหนึ่งในโครงการที่หลายคนรออยู่ถ้าให้พูดง่ายๆหลายคนนึกถึงช็อปดีมีคืนตอนแรกบอกว่าเป็น
ค่ะ
e-refund ล่าสุดเปลี่ยนชื่อนะเป็นชื่อว่า
อา ค่ะ
Easy e-receipt ซึ่งล่าสุดก็มีการพยายามที่จะปรับรายละเอียดกันอยู่นะคะอยากจะให้ประชาชนคนไทยได้ช้อปปิ้งกันช่วงต้นปีหน้านี้ ห้าหมื่น บาท เอาใบเสร็จที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ค่ะเอามาลดหย่อนภาษีได้ค่ะมาดูความคืบหน้าโครงการนี้กันเลยดีกว่านะคะ รายงานข่าวจากกระทรวงการคลังค่ะบอกว่ากระทรวงการคลังนั้นยังไม่ได้มีการเผยแพร่ข้อมูลรายละเอียดของมาตรการ Easy e-receipt หรือว่า e-refund เดิมนะคะซึ่งโครงการนี้จะช่วยในเรื่องของการลดหย่อนภาษีให้กับการช้อปปิ้งหรือว่าการใช้จ่ายซื้อสินค้าค่ะเนื่องจากเขาบอกว่าโครงการเนี่ยยังต้องมีการปรับบางอย่างปรับรายละเอียดบางประเด็นเพิ่มเติมนะคะแม้ว่าก่อนนี้จะเห็นข่าวว่ามีการผ่านความเห็นชอบหลักการจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรที่จังหวัดหนองบัวลำพูเมื่อ สี่ ธันวาคมที่ผ่านมาแล้วนะคะซึ่งเบื้องต้นค่ะบอกว่าบุคคลธรรมดาและห้างร้านที่ไม่ใช่นิติบุคคลสามารถนำค่าใช้จ่ายตามจำนวนที่ใช้จ่ายจริงแต่ไม่เกิน ห้าหมื่น บาทจากร้านค้าที่มีอยู่ในระบบภาษีมาหักลดหย่อนในการคำนวณภาษีเงินได้ประจำปี หกเจ็ด ได้โดยจะต้องมีใบกำกับภาษีแบบอิเล็กทรอนิกส์นะหรือว่า e-tax invoice และหรือ e-receipt ของกรมสรรพากรรวมทั้งต้องใช้จ่ายนะคะคือปีใหม่นี้เลยค่ะหนึ่งมกราคมถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะทางนี้ก็เป็นการสนับสนุนการบริโภคในประเทศนะคะแล้วก็สนับสนุนผู้ประกอบการที่อยู่ในระบบภาษีให้ใช้ระบบภาษีอิเล็กทรอนิกส์ค่ะรวมถึงการส่งเสริมการผลิตสินค้าท้องถิ่นและการอ่านส่งเสริมให้ผู้ประกอบการนะคะเข้าสู่ระบบภาษีด้วยแล้วก็ได้ใช้ระบบภาษีอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของการเติบโตของ จี ดี พี ไทยจะเป็นอย่างไรต่อไปไปดูทางกกร.กันบ้างค่ะกกร.นั้นประเมินนะคะว่า จี ดี พี ไทยปีหน้านี้มีความเสี่ยงว่าจะโตต่ำกว่าระดับศักยภาพ สามเปอร์เซ็นต์ เป็นปีที่หกเลยค่ะโดยทางที่ประชุมคณะกรรมการร่วมภาคเอกชนสามสถาบันหรือว่ากกร.นะคะประเมินภาวะเศรษฐกิจไทยในปีหน้านี้ค่ะ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด จะขยายตัวอยู่ในช่วง สองจุดแปด ถึง สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีความเสี่ยงนะคะที่จะเติบโตได้น้อยกว่า สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นระดับศักยภาพเป็นปีที่หกติดต่อกันแล้วด้วยนะคะเนื่องจากเราเผชิญกับปัญหาเศรษฐกิจโลกชะลอตัวแล้วก็ปัจจัยความเปราะบางในประเทศค่ะพร้อมกับคาดการส่งออกในปีหน้านะคะว่าจะขยายตัวที่ระดับ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ จากปีนี้ที่เราติดลบไปนะคะ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มียอดนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยราวๆ สามสิบสาม ล้านคน เพิ่มขึ้นจากปีนี้นะคะ ห้า ล้านคน ส่วนโครงการ Digital Wallet ค่ะ หากสามารถดำเนินการได้แบบเต็มวงเงินนะคะ คือ ห้าแสนล้านบาท ก็คาดว่าตรงนี้จะมาช่วยหนุน จี ดี พี ให้ขยายตัวเพิ่มขึ้นอีกประมาณ หนึ่งถึง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
เป็นมุมมองของภาคเอกชนนะคะที่สะท้อนออกมาเกี่ยวกับการคาดการณ์หรือว่าความคาดหวังเกี่ยวกับเศรษฐกิจไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ละค่ะ ไปติดตามกันต่อนะคะ เมื่อสักครู่นี้พูดถึงหุ้น ไอ พี โอ นะคะของเวียดนามที่สนใจเข้าในตลาดสหรัฐอเมริกา ล่าสุดค่ะทางด้านของคุณอีลอน มัสก์ก็จะมีการเอาตัวสตาร์ทอัพตัวใหม่นะคะ เข้าจดทะเบียนด้วยรายละเอียดเป็นอย่างไรพร้อมกับบริษัทอื่นๆที่น่าสนใจติดตามได้ใน World Roundup ค่ะ
มูลค่าตลาดของบริษัท Apple Incorporated ปิดเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม แต่ระดับ สาม ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่เดือนสิงหาคม ยังครองบริษัทมหาชนที่มีมูลค่าตลาดสูงสุดของสหรัฐ นักลงทุนมองว่า Apple เป็นหุ้นที่มีความปลอดภัย เนื่องจากมีกระแสเงินสดแข็งแกร่ง ผลิตภัณฑ์เป็นที่นิยมทั่วโลก และมีเงินปันผลผู้ถือหุ้นอยู่ในระดับสูง แม้ต้องเผชิญภาวะเศรษฐกิจชะลอตัวและปัญหาการทำธุรกิจในจีน เอ็กซ์ เอ ไอ บริษัทสตาร์ทอัพด้านปัญญาประดิษฐ์ของนายอีลอน มัสก์ ยื่นเรื่องต่อกลต.สหรัฐ เพื่อระดมทุนด้วยการเสนอขายหุ้นมูลค่าสูงถึง หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หลังได้เงินทุนเกือบ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วจากนักลงทุน สี่ ราย ตั้งเป้าที่จะแข่งขันโดยตรงกับบริษัทต่างๆ ตั้งแต่ Bard ของ Google และ Claude ของ Anthropic รวมถึง OpenAI ผู้สร้าง ChatGPT Bloomberg เผยข้อมูลจากแหล่งข่าว TikTok ของ ByteDance บรรลุข้อตกลงที่จะลงทุนใน GoTo Group ของอินโดนีเซีย ร่วมมือให้บริการช้อปปิ้งออนไลน์ เพื่อบุกเบิกธุรกิจอีคอมเมิร์ซ ซึ่งจะขยายออกไปนอกอินโดนีเซีย ตั้งเป้าที่จะประกาศรายละเอียดของการร่วมมือกันดังกล่าวอย่างเร็วที่สุดในสัปดาห์หน้า แต่ข้อตกลงดังกล่าวยังต้องได้รับการอนุมัติตามระเบียบ หลังก่อนหน้านี้ทางการอินโดนีเซียไม่อนุญาตให้ให้บริการอีคอมเมิร์ซในแพลตฟอร์มเดียว
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะ มาประเมินทิศทางของราคาทองคำกันบ้างดีกว่านะคะ
ค่ะ
ถือเป็นสินทรัพย์หนึ่งละค่ะที่มีแนวโน้มของความน่าสนใจนะคะ ราคาพุ่งทะยานในช่วงที่ผ่านมา แต่ตอนนี้เนี่ยเริ่มมีการปรับพักฐานลงมาค่อนข้างแรงนะคะ ดังนั้นแนวโน้มการไปต่อนั้นจะเป็นอย่างไรค่ะ ไปพูดคุยกันนะคะกับคุณวรุษรุ่งขำผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์จาก วาย แอล จี Bullion and Future ค่ะ สวัสดีค่ะคุณวรุษค่ะ
สวัสดีครับคุณแพนสวัสดีครับคุณแนทครับ
สวัสดีค่ะ คุณวรุษคะเรามาประเมินราคาทองคำกันดีกว่าค่ะ ว่าแนวโน้มจะเป็นอย่างไรต่อไปคะหลังจากที่วันนี้เราได้เห็นว่าทองคำขึ้นไปทำจุดสูงสุดใหม่นะคะที่ สองพัน หนึ่งร้อยสี่สิบหก ดอลลาร์ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ดิ่งลงมา อันนี้เกิดอะไรขึ้นกันแน่คะ
ครับ ทองคำได้รับแรงหนุนในช่วงต้นสัปดาห์นะครับในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยหลังจากมีความตึงเครียดในตะวันออกกลางทางนี้เนี่ยมีการรายงานข่าวนะครับว่ามีการยิงขีปนาวุธจาก ผู้ก่อการร้ายเข้าไปยังบริเวณทะเลแดงนะครับมุ่งเป้าไปยังในส่วนของเรือขนส่งสินค้าแล้วก็เรือพิฆาตของสหรัฐทางนี้เนี่ยสถานการณ์ดังกล่าวทำให้ทองคำพุ่งทะยานเหลือปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับ ล่าสุดเลยในส่วนของการรายงานจากกระทรวงกลาโหมของสหรัฐหรือเพนทากอนก็มีการเปิดเผยว่าการโจมตีดังกล่าวเนี่ยถูกสกัดกั้นจากเรือพิฆาตเอาไว้ได้แล้วก็เรือพิฆาตของสหรัฐหรือเรือรบของสหรัฐเนี่ยสามารถป้องกันในส่วนของตัวขีปนาวุธดังกล่าวเอาไว้ได้นะครับ ประเด็นดังกล่าวก็เลยทำให้ความตึงเครียดในตะวันออกกลาง ซึ่ง มีการสู้รบระหว่างอิสราเอลกับฮามาสเนี่ยไม่ได้มีการขยายวงกว้างมากขึ้นทางนี้เนี่ยมีการคาดการณ์ว่าขีปนาวุธดังกล่าวน่าจะมาจากกลุ่มฮิสบอลเลาะห์ซึ่งเป็นกลุ่มที่เป็นผู้สนับสนุนในส่วนของกลุ่มฮามาสเป็นผู้ยิงออกมานะครับทางนี้อย่างไรก็ตามสถานการณ์ในตะวันออกกลางแม้ว่าจะคลายความวิตกกังวลลงนะครับแล้วก็ไม่ได้ขยายวงกว้างลง แต่ก็ยังมีการสู้รบต่อไปก็เลยทำให้ภาพในส่วนของตัวราคาทองคำเนี่ย แม้ว่าจะถูกขายทำกำไรสลับกลับลงมาแต่ก็เริ่มที่จะทรงตัวหรือมีแรงขายเบาลงจากช่วงที่ผ่านมาแล้วครับ
ค่ะ ถ้าหากว่าเราดูเนี่ยนะคะ ประเด็นที่มีเพิ่มเติมเข้ามาที่ผลักดันทำให้ดอลลาร์สหรัฐเริ่มมีการขยับแข็งค่าเนี่ยนะคะ ก็เป็นประเด็นที่ Moody นั้นมีการปรับลดแนวโน้มอันดับเครดิตของจีนด้วย ตรงนี้เรามองว่ามันน่าจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่กดดันต่อแนวโน้มของราคาทองคำช่วงนี้ด้วยหรือเปล่าคะ
ครับเป็นไปได้ครับทางนี้เนี่ยภาพโดยรวมของเศรษฐกิจจีนที่ได้รับผลกระทบจากภาคอสังหาริมทรัพย์ที่ชะลอตัวลงนะครับ ทำให้หยวนของจีนมีสัญญาณของการอ่อนตัวลงซึ่งยิ่งหยวนอ่อนคนจีนก็ยิ่งซื้อทองคำน้อยลงนะครับแล้วก็ยิ่งหยวนอ่อนดอลลาร์ก็มีสัญญาณของการกลับไปแข็งค่าขึ้นแม้ว่าทางการจีนเองจะมีการออกมาตอบโต้มูดดี้ในกรณีของการปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือลงนะครับแต่ดูภาพโดยรวมของทิศทางเศรษฐกิจจีนก็ยังไม่ได้มีสัญญาณของการฟื้นตัวที่โดดเด่นภาพในลักษณะดังกล่าวเนี่ยก็เลยทำให้ทองคำมีสัญญาณของการปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลงมาในช่วงสั้น นอกจากนี้นะครับนักลงทุนในฝั่งทองคำเนี่ยเพิ่มความระมัดระวังในการเข้าเก็บหรือสะสมทองคำเพิ่มเติมหลังจากทองคำถูกขายลงมาแรงๆนะครับนอกจากนี้ยังมีการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญในภาคตลาดแรงงานในฝั่งสหรัฐในช่วงปลายสัปดาห์ แล้วก็สัปดาห์หน้าจะมีการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐซึ่งจะเห็นทิศทางภาพโดยรวมของเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐในปีนี้และก็ปีหน้ารวมทั้งแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยนะครับปัจจัยดังกล่าวเนี่ย ทำให้นักลงทุนในฝั่งทองคำจับตาดูทั้งตัวเลขการจ้างงาน แล้วก็ผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐว่าจะมีสัญญาณต่อการกำหนดทิศทางอัตราดอกเบี้ยนโยบายในอนาคตอย่างไรครับ
จากปัจจัยที่คุณรุตบอกมานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฟื้นตัวของจีนที่ยังไม่แน่นอนนัก หรือจะเป็นเรื่องของดอกเบี้ยในสหรัฐแล้วก็สงครามเอง ถ้าในมุมของนักลงทุนล่ะคะเรามองว่าตรงนี้เราจะใช้กลยุทธ์อย่างไรถึงจะเหมาะ รวมถึงโอกาสที่ทองคำจะกลับมาฟื้นยังมีอยู่ไหมคะ
ภาพของทองคำในระยะกลาง วาย แอล จี ยังมองว่าเป็นการแกว่งตัวนี้ทาง sideway up นะครับ แต่เนื่องจากในระยะสั้นเนี่ยราคามีการลดระดับสูงสุด แล้วก็ลดระดับต่ำสุดในรายวันลงมา สาม วันทำการติดต่อกันแล้วนะครับ ก็เลยทำให้ภาพของทองคำในช่วงสัปดาห์นี้เป็นการแกว่งตัวนี้ที่ทางซึมตัวลงครับ แต่เราก็มองว่าการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาของราคาทองคำเนี่ยอาจจะ มีการปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลงต่อในระดับที่ไม่ได้ลึกมากแล้วนะครับ เพราะว่าจากกรอบแนวต้านไฮระดับ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ลงมาโลเมื่อวานเนี่ยที่บริเวณ สองพันกับสิบ เหรียญ มีแกลบความกว้างประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แล้วนะครับ ถือว่าราคาทองคำทิ้งตัวหรือมีการอ่อนตัวลงมาค่อนข้างมากครับ ในระยะสั้นเนี่ยเราให้แนวรับในส่วนของโซน สองพัน เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นแนวรับจิตวิทยานะครับถ้าทองคำสามารถทรงตัวหรือยืนอยู่ได้ อาจจะเห็นจังหวะของการเด้งกลับหรือการดิดตัวกลับในโซนแนวต้าน สองพันสี่สิบเอ็ด ถึง สองพันห้าสิบแปด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ แต่ถ้าการ rebound หรือการฟื้นตัวกลับเป็นไปอย่างจำกัด ไม่ผ่านแนวต้านระดับดังกล่าวนะครับ มองว่าราคาทองคำถ้าวนกลับลงมาอีกครั้ง อาจจะมีการอ่อนตัวหรือมีการปรับฐานลงต่อได้เหมือนกันครับ จึงแนะนำเป็นลักษณะของการแบ่งทองคำออกขายเพื่อลดความเสี่ยง ทั้งนี้เนี่ยถ้าราคาเกิดหลุดในส่วนของโซน สองพัน เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ลงมานะครับ มองรับถัดไป หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่ง หนึ่งเก้าห้าสี่ เนี่ยจะเป็นกรอบของทิศทาง sideway up ในระยะกลางครับ ถ้าราคาไม่หลุดระดับดังกล่าวยังสามารถเข้าเก็บหรือสะสมทองคำเพิ่มเติมได้ ถือว่าเป็นโซนแนวรับที่มีความแข็งแกร่งมากพอ แล้วก็เป็นระดับราคาที่ไม่ได้แพงนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยเรามอง เอ่อแนวรับเป็นทองไทยในส่วนของ สองพัน เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์คิดเป็นทองไทยเนี่ยประมาณ สามหมื่นสามพันสามร้อย บาทต่อบาททองคำนะครับ เป็นแนวรับสำคัญในระยะสั้น แล้วก็แนวรับสำคัญในระยะกลางเนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์คิดเป็นทองไทย สามหมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองครับ
เลยค่ะวันนี้ขอบพระคุณคุณวรุษมากนะคะ
ขอบคุณครับ สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก็เป็นแนวทางนะคะให้คุณผู้ชมเอาไว้เพื่อที่จะประกอบการตัดสินใจในการลงทุนนะคะ หลังจากที่สร้างความหวือหวาสำหรับราคาทองคำที่ไปทำสถิติใหม่ all time high ที่ระดับ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะ
ค่ะ
บรรยากาศคึกคักมาก แต่ว่าช่วงเวลานี้เนี่ยการเก็งกำไรอาจจะต้องมีความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นแล้วค่ะ พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวสารอื่นๆที่น่าสนใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งใครที่ลงทุนในหุ้นกู้กันค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
รับชมข่าวกันต่อเลยค่ะ ช่วงนี้มีข่าวดีมาฝากกันสำหรับนักลงทุนนะคะ ที่สนใจเรื่องของหุ้นกู้ค่ะ เพราะว่าธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ ได้มีการขยายบริการบัญชีหุ้นกู้ Easy D รับฝากหุ้นกู้แบบไร้ใบค่ะ ทำได้ง่ายๆนะคะ บนแอป เอส ซี บี Easy ทั้งจองซื้อฝากโอน บริหารพอร์ตหุ้นกู้ครบจบในแอปเดียวเลยค่ะ ข่าวดีสำหรับนักลงทุนค่ะ ที่สนใจลงทุนในหุ้นกู้นะคะ ล่าสุดธนาคารไทยพาณิชย์ได้ขยายการให้บริการบัญชีหุ้นกู้ Easy D บริการรับฝากหุ้นกู้แบบไร้ใบบนแอป เอส ซี บี Easy เพื่อให้นักลงทุนรายย่อยนะคะ สามารถจองซื้อและฝากหุ้นกู้ได้ง่ายขึ้นค่ะ บริหารจัดการพอร์ตหุ้นกู้ได้แบบครบจบในที่เดียวด้วยนะคะสำหรับคนที่สนใจอยากฝากใบหุ้นกู้เข้าบัญชีหุ้นกู้ Easy D ให้เปิดบัญชีหุ้นกู้นะคะ ผ่านแอปพลิเคชัน เอส ซี บี Easy ให้พร้อมนะคะ แล้วก็นำใบหุ้นกู้ที่มีมาขอใช้บริการได้เลยค่ะ ไปได้ที่สาขาของธนาคารไทยพาณิชย์ทุกสาขานะคะ รวมถึงสามารถโอนหุ้นกู้จากที่อื่นเข้าบัญชีหุ้นกู้ Easy D ได้ง่ายๆได้เช่นกันนะคะ โดยติดต่อที่บริษัทหลักทรัพย์ต้นทาง แค่มีบัญชีหุ้นกู้ Easy D ก็สามารถจองซื้อฝากโอน รับดอกเบี้ยได้ครบจบในที่เดียวผ่านแอป เอส ซี บี Easy ค่ะส่วนท่านที่ยังไม่มีบัญชีหุ้นกู้ Easy D ก็สามารถเปิดบัญชีหุ้นกู้ได้ง่ายๆเลยนะคะ ผ่านแอป เอส ซี บี Easy ไปที่เมนูคำว่าการลงทุนค่ะ แล้วก็กดคำว่าหุ้นกู้ กดลงทะเบียนนะคะ แล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนเลย เพื่อเตรียมพร้อมก่อนจองซื้อหุ้นกู้ และฝากโอนหุ้นกู้เข้าบัญชีหุ้นกู้ Easy D ได้เลยค่ะ คุณสมบัติสำหรับผู้สมัครบัญชีหุ้นกู้ Easy D นะคะ หนึ่ง สัญชาติไทยและอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปค่ะ สอง มีบัญชีเงินฝากและผูกกับแอป เอส ซี บี Easy แล้ว สาม มีอีเมลและเบอร์โทรศัพท์มือถือที่ยืนยันแล้วนะคะ แล้วก็ สี่ ยืนยันตัวตนกับธนาคารแล้วนะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ call center ศูนย์ สอง เจ็ด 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 หก เจ็ด แปด สี่ ค่ะ
ถือเป็นอีกหนึ่งบริการนะคะที่ช่วยให้นักลงทุนในหุ้นกู้นั้นสามารถใช้การลงทุนนะคะในหุ้นกู้ทั้งซื้อฝากโอนนะคะครบจบในที่เดียวแล้วค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อเรื่องราวของการเดินทางกันบ้างดีกว่านะคะล่าสุดค่ะทางด้านของท่านเศรษฐาทวีสินท่านนายกรัฐมนตรีนะคะวันนี้มีการเดินทางไปเพื่อที่จะตรวจดูความพร้อมมอเตอร์เวย์ในช่วงปากช่องโคราชค่ะแล้วก็เปิดเผยข่าวดีนี้ด้วยนะคะระบุบอกว่าเตรียมให้บริการฟรีตั้งแต่ ยี่สิบแปด ธันวาคมนี้ท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณเศรษฐาทวีสินได้มีการตรวจติดตามความคืบหน้าโครงการก่อสร้างมอเตอร์เวย์บางปะอินนครราชสีมาโดยระบุว่าในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมเป็นต้นไปนะคะเริ่มต้นดีเดย์ในช่วงเทศกาลปีใหม่พอดีจะเปิดใช้ทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลขหกค่ะฟรีตลอดจนกว่าจะก่อสร้างทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองแล้วเสร็จสมบูรณ์นะคะอันนี้เป็นสาย เอ็ม หก พร้อมกำชับให้กรมทางหลวงดูแลเส้นทางคำนึงถึงความปลอดภัยของประชาชนปรับปรุงวิสัยทัศน์ให้มองเห็นชัดเจนจัดตั้งศูนย์บริการประชาชนเพื่อดูแลความสะดวกบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องติดตั้งไฟฟ้าส่องแสงสว่างตลอดเส้นทางติดตั้งป้ายเตือนป้ายแนะนำอำนวยความสะดวกนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการติดตั้งป้ายระหว่างการก่อสร้างในช่วงที่ยังมีการก่อสร้างต้องมีป้ายเตือนไฟเตือนเป็นไปตามระเบียบเพื่อที่จะดูแลให้เกิดความปลอดภัยในการใช้งานค่ะนอกเหนือจากนี้นะคะสำหรับความคืบหน้าโครงการทางหลวงพิเศษเมืองสายบางปะอินสระบุรีนครราชสีมาณเดือนพฤศจิกายนแผนงานความก้าวหน้านั้นไปแล้วกว่า เก้าสิบสองจุดห้าแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะผลงานความก้าวหน้า เก้าสิบสามจุดศูนย์ห้าสี่เปอร์เซ็นต์ เร็วกว่าแผน ศูนย์จุดสี่หกหกเปอร์เซ็นต์ นะคะคาดว่าจะเปิดทดลองใช้ได้นะคะระยะทางประมาณ แปดสิบ กิโลเมตรในวันที่ ยี่สิบแปด เป็นต้นไปซึ่งก็คาดว่างานก่อสร้างโยธานั้นจะแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และจะทดลองวิ่งจริงและเปิดบริการเต็มรูปแบบ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก กิโลเมตร แบบเก็บค่าผ่านทางต่อไปค่ะ
ถือเป็นหนึ่งในโครงการที่จะเป็นของขวัญปีใหม่สำหรับพี่น้องประชาชนคนไทยเลยนะคะจะได้เดินทางกลับบ้านกันในช่วงปีใหม่ด้วยค่ะ
ค่ะนะคะก็เป็นการจัดสรรนะคะหรือว่าการจัดเตรียมโครงสร้างพื้นฐานให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็ช่วยทำให้การพัฒนาเศรษฐกิจของไทยนั้นเติบโตได้มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
ค่ะ
เอาล่ะค่ะนี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากกันในค่ำคืนวันนี้พรุ่งนี้สี่ทุ่มกลับมาพบกันอีกครั้งสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ